สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชนะคะ จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนี้นะคะ คนที่คุณกำลังคุยนะคะ คบหาดูใจอยู่เนี่ย เขาอะคิดจะจริงจังกับคุณไหมนะคะ แล้วเขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อไป เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันนะคะ วันนี้หมอใช้ไพ่ Guardian Angel Message นะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เปิดยากนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าตอนนี้คุณที่เข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random เนี้ย หรือคลิป Random นี้ดึงดูดคุณเข้ามาเนี่ย พลังงานคุณเป็นยังไงนะคะ และพลังงานเขาเป็นยังไง ดูไปพร้อมๆกันเลย ห้าถ้วย เก้าเหรียญ คิงเหรียญ หกถ้วย ควีนเหรียญ เจ็ดถ้วย พลังงานของคุณนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้นะคะ ตัวตนของคุณน่ะ น่าจะเคยมีปมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือมีความเสียใจโศกเศร้าในอดีต ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามที่คุณเคยรู้สึกว่าทำผิดพลาดไปนะคะ คุณยังรู้สึกเสียใจนะ ผิดหวังกับเหตุการณ์นั้นอยู่นะคะ คุณอยากได้รับการให้อภัยนะคะ แล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากด้วยนะคะ คุณต้องให้อภัยตัวเองได้แล้วนะ หากคุณเคยมีปมความหลังฝังใจไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามนะคะ คุณมันผ่านไปแล้วนะคะ คุณกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้นะคะ คุณต้องเดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเอาจริงๆนะคะ ตอนนี้คุณเองก็ค่อนข้างจะมีความพึงพอใจอยู่แล้วล่ะ เหมือนคุณก็ผ่านเรื่องราวเศร้าโศกในอดีตน่ะ มาตั้งแต่ตอนที่คุณอายุยังน้อยๆอยู่นะคะ ตอนนี้คุณเดินทางมาถึงจุดหนึ่งที่คุณอยู่ตัวแล้วนะ คุณมีความสุขสบายนะ ใช้ชีวิตแบบ luxury เลยแหละนะ บางคนนี่ฐานะดีมาก เป็นคุณหญิงคุณหญิงได้เลยแหละนะ มีตาประทับนะ เห็นไหม เห็นชุดไหมคะ มีสีทองเหรียญทองแปะเด่นเป็นสง่านะคะ มีจิบนะ ถือถ้วยกาแฟแบรนด์อังกฤษนะคะ แบรนด์แบบ Royal Albert อะไรแบบเนี้ยนะคะ นั่งชมนกชมไม้อยู่ที่สวน นะคะ ในบ้านของคุณนะคะ ตอนนี้คุณก็ happy กับชีวิตดีนะคะ ดูเหมือนคุณจะผ่านเรื่องราวตรงนั้นมาได้แล้วทำใจได้แล้ว แล้วคุณเองอ่ะน่าจะมีพลังงานของ masculine นะคะ พลังงานของฝ่ายชาย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใดก็ตาม แต่คุณเป็นคนที่นิ่งสุขุมมากๆนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนใจกว้างใจใหญ่ใจดีด้วยนะคะ มีความสุขกับชีวิตนะคะ ส่วนคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยนะคะ เขาหรือเธอคนนี้น่าจะมีพลังงานของ feminine นะ ออกแนว feminine เหมือนคุณมาถามถูกคนถูกคู่เลยอ่ะ คุณ5ถ้วยเขา6ถ้วยนะคะ เขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่แบบมีความทรงจำที่ดีนะคะ เป็นคนที่ชอบคิดดีคิดบวก เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ชอบคิดถึงเรื่องความหลังเหมือนกัน แต่เป็นความหลังที่ดีๆนะ เป็นช่วงเวลาที่ดีแบบพอนึกย้อนไปก็รู้สึกมีความสุขชีวิตเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนอ่อนโยนจิตใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันนะคะ บทที่จะจริงจังขยันนะคะ ก็ทำงานเก่งทำงานดีมีความมั่นคงเนี่ยเหมือนเข้าคู่กับคุณเลยคิงกับควีนมาคู่กันเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ร่ำรวย เธอก็ร่ำรวยเช่นเดียวกันฐานะนี่แบบกินกันไม่ลงนะคะ เห็นไหม คุณถือเหรียญทองเบ้อเร่อเบ้อร่านะ ต้นไม้ก็มีทอง เธอในกลางอกเธอมีมงกุฎด้วยเห็นไหม มงลงอ่ะ ในกระเป๋าก็มีแบบนะแบรนด์นะแบรนด์โลโก้ตัวเบ้อเร่อโลโก้แบบตะโกนมากเลยอ่ะเธออาจจะดูแบบอวบๆหน่อยนะคะ แต่เธอก็เป็นคนที่ขยันทำงานเก่งนะ มีวิสัยทัศน์นะคะ เป็นคนที่หนักแน่นชัดเจนจริงจังจริงใจเหมือนคุณ แต่ในบางครั้งบางหนน่ะ เธอก็แอบมีความแบบช่างฝันน่ะ ช่างจินตนาการ เป็นคนที่ create นะคะ ช่างเลือก ช่างพิจารณา คือบางทีก็มัวแต่คิดน่ะ จะทำจะทำ แต่ก็ไม่ลงมือทำ มันเหมือนกับคนที่แบบจริงจังก็ได้ แต่บางครั้งก็อินดี้เหมือนกัน คือทำอะไรก็ตามใจตัวเองอะนะ มีอารมณ์ก็ทำ ทำงาน ลุกขึ้นมาทำขยันเชียว บทที่ไม่อยากทำก็ไม่ทำเลย ก็ไปนั่งเนี่ยนะ ดูขนนก นั่งเหม่อมองท้องฟ้าก้อนเมฆ สยุยสยาย มีความสุขไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เอ้ย มันต้องทำงานแล้ว ก็กลับมายืนเท้าสะเอวใหม่ เฮ้ย ฉันต้องทำงานนะ แต่เผลอไม่ได้ เผลอเป็นต้องแบบเม่อเม่อฟุ้งๆนะคะ เป็นแบบเหมือนสาย create อะนะคะ ติสๆหน่อยนะ อารมณ์ศิลปินนะคะ อ่อนไหว sensitive นะ ช่างเพ้อฝัน แต่ว่าเป็นคนที่น่ารักนะคะ แล้วก็มีตัวเลือกเยอะด้วย เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณ แล้วเขาหรือเธอคนนี้คิดยังไงกับคุณ คุยกันไปคุยกันมาตั้งเนิ่นนานแล้วเนี่ยนะ เขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ เรามาดูกัน สี่ไม้เท้า แปดดาบ ห้า ดาบ สี่ดาบ เจ็ด ดาบ ถามว่าเขาเนี่ยคนคุยของคุณคนที่คุณกำลังดูกันอยู่เนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เอาจริงๆเขาก็อยากจะ ชัดเจนจริงจังกับคุณนะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมองคุณเหมือนแบบเป็นขั้นที่ว่าเป็นบ้านเลยแหละนะแต่งงานกันเลยอยู่ด้วยกันเลยเขามองว่าคุณคือความสุขของเขาคุณคือความมั่นคงคือความเป็นบ้านที่เขาอยากจะอยู่ด้วยตลอดไปนะคะ เป็นคนที่เขารู้สึกอบอุ่นนะคะที่ได้พูดคุย ในบางครั้งเขาก็สับสนนะคะ กับความสัมพันธ์เนี้ย ในบางครั้งเขาก็รู้สึกอึดอัด เหมือนประมาณว่ามันจะมีปัญหาไหมนะถ้าเรากับเขาคบกันไปยาวๆเนี่ย จะเป็นเหมือน อดีตไหมจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไหมจะเลือกผิดไหม คือเขาเหมือนประเมินสถานการณ์อะ คือเขาตัดสินใจไม่ได้ว่า จะเอายังไงดีกับคุณนะคะจนบางครั้งเนี่ยเขาก็แบบนะคะไปนั่งคิดที่เขาเงียบไปเนี่ยบางทีเขาก็ไปนอนคิดนั่งคิดอยู่คนเดียวนะคะ พยายามที่จะ ประเมินสถานการณ์นะคะพยายามที่จะใช้สมาธิอยู่กับตัวเองนะคะ บ่อยครั้งที่คุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาเงียบไปเขามาหายหาย บางทีก็มาแบบคุยดีบางทีก็เงียบไปไอ้ที่เงียบไปอ่ะเงียบไปคิดนะคะคิดให้รอบคอบว่าในการตัดสินใจเนี่ย มันจะต้องไม่มีการผิดพลาดอีกแล้วเพราะเขากลัว ผลที่จะตามมาถ้าเขาตัดสินใจผิดหรือทำอะไรผิดเนี่ย ในความสัมพันธ์หรือไม่รอบคอบเนี่ย มันต้องพังแน่นอนคนคนนี้เป็นคนคิดมากคิดเยอะเห็นไหมในรูปนี้ก็ดูแบบ เนี่ยเขาคิดไปถึงการมีครอบครัวมีลูกนะคะอยู่ด้วยกัน ถ้าเขา กับคุณไปกันไม่ได้ ลูกก็ต้องมีปัญหานะเป็นเด็กกำพร้านะต้องแบบ เนี่ย สองคนนั่งเศร้าๆเหงาๆเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น นะคนคนนี้เป็นคนที่ซีเรียสจริงจังในความสัมพันธ์มาก อยากชัดเจนกับคุณ อยากแต่งงานกับคุณ แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะสับสน แล้วก็ค่อนข้างจะใช้ความคิดอย่างหนักนะคะ บางคนอาจจะแบบ นั่งสมาธิเลยก็ได้นะ หาคำตอบจากการนั่งสมาธิ แบบปล่อยจิตใจให้มันว่าง ไม่มีอคติใดๆ จะให้คำตอบมันผุดขึ้นมาในใจว่าจะเอาไงดีกับคุณในเรื่องความสัมพันธ์ นี่เขาไปถึงขั้นนี้เลยนะเนี่ย เพราะเขาไม่อยาก ผิดหวัง ไม่อยาก เจ็บปวดหรือเจอกับ เกมรัก ชิงรักหักสวาทหรือว่ามีปัญหาภายหลังไม่เอาเขาไม่เอานะคะ แล้วยังไงแล้วเขาจะทำยังไงเราตกลงเขาจะยังไงกับคุณเนี่ยนะ หลังจากที่เขาไปนอนคิดก่ายหน้าผากก็แล้วนั่งสมาธิก็แล้ว เขา ตัดสินใจยังไงกับคุณนะเอามาฟันชัวร์ๆไปเลยว่าเขาตัดสินใจจะทำยังไงกับคุณในเรื่องความสัมพันธ์นี้ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะยังไงให้ไพ่บอกซิว่าเขาจะทำยังไงเขาตัดสินใจจะทำยังไงกับคุณในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ว้าว balance สามไม้เท้า เก้าถ้วย ใต้สำรับก็ยังแบบว่านอนคิดอยู่นะเนี่ย แต่ก็ยังมีสี่ไม้เท้าเห็นไหม แน่แน่มีความดีอยู่ สุดท้ายแล้วคนคนนี้เขาเลือกที่จะตัดสินใจนะคะปรับปรุงตัวเองอะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะด้วยการแบบ ใส่ใจเอาใจใส่นะคะแล้วก็การประนีประนอมคือเขาจะไม่พยายามที่จะมีปัญหาหรืออะไรที่เป็นความขัดแย้งกับคุณนะคะคนคนนี้จะพยายามปรับ mindset ตัวเองปรับความคิดตัวเองจะไม่มีอีกแล้วไอ้การที่ระแวงหรือการที่คิดมากจนเกินเหตุแล้วทำให้มีปัญหาเขาจะพยายามทำให้มัน balance สมดุลนะทำให้มันแบบ อยู่ด้วยกันได้นะคะเขาพยายามจะ control ตัวเองด้วยหมายถึงว่าบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่คิดมากหรืออารมณ์ร้อนใจร้อนชอบเอาชนะเขาก็จะพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะเพื่อคุณเพราะเขามองว่าคุณก็คือเป้าหมายในชีวิตของเขานะคะคนคนนี้วางแผนที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณจริงๆนะคะเนี่ยเห็นไหม นะคะเขาถึงพยายามทำเพื่อคุณไงความรักของคุณทั้งคู่นะคะ เขารู้สึกว่ามันเติมเต็มอ่ะคุณเป็นคนที่ดีจิตใจดีงดงามอ่ะเป็นคนที่เขาปรารถนาจะอยู่ด้วยนะคะมันเป็นแผนอยู่ในหัวใจเขาเลยแหละนะคะแล้วคุณก็คือความสุขของเขาด้วยนะคะ คุณเหมือนคนในฝันเขาคุณเหมือนคนที่มาเติมเต็มทำให้ฝันเขาเป็นจริงจากคนที่เคยมองโลก ลบๆนะคะ คนที่มีแต่ความวิตกกังวล พลังงานนี้น่าจะเป็นของคุณมากกว่าหรือเปล่าเนี่ย เพราะคุณเปิดมาก็5ถ้วยเลยนะคะ เป็นพลังงานของ ฝ่ายชายหรือ masculine นะคะเนี่ยพลังงานเนี้ย ดูเหมือนว่าคุณเองนั่นแหละจะปรับ เปลี่ยนตัวเองนะคะ จะปล่อยจอยแล้วอ่ะ จากแต่ก่อนที่แบบ อีโก้เยอะ มีความเป็นผู้นำสูง ไม่ยอมลงให้กับใครนะคะ ผิดก็ไม่ขอโทษ คิดมากคิดเยอะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ ขึงขัง เครียดอยู่ตลอดเวลา เนี่ยคุณแหละกำลังจะเปลี่ยนพลังงานแล้วคุณจะรู้จักการปรับอารมณ์ ปรับ ชีวิตตัวเองให้มันสมดุล balance ให้มันมีความสุขสนุกสนานร่าเริงขึ้น คุณจะ พยายาม นะคะทำทุกอย่างให้มันราบรื่นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณอยากมีความสุข คุณอยากทำตามความฝัน คุณอยากทำให้เป้าหมายคุณน่ะ คือการได้ครองคู่อยู่กับเธอเนี่ยสำเร็จและสมหวังนะคะ คุณอยากครอบครองเธอ นะคะ ดูเหมือนว่าคุณตัดสินใจที่จะเดินหน้าไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ด้วยการ ตื่นรู้ด้วยการเปลี่ยนตัวเองนะคะ ตื่นรู้ของคุณคือการพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม เป็นคนที่รู้ตัวเองว่ามีจุดบกพร่องตรงไหน แล้วรู้จักพิจารณา รู้จักคิด และรู้จักปรับเปลี่ยนตัวเอง คุณน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณ นะคะ กับเขาจะลงเอยกันยังไง โอ้ยกระเด็น ทำไมอยากออก Awakening เอามาตื่นรู้จริงๆด้วย นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณ ทั้งคู่จะลงเอยยังไงคะ ว้าว หนึ่งถ้วย โอ้ Magician 7ถ้วย 10ไม้เท้า ใต้สำรับเป็น6ไม้เท้า นี่ชนะเลิศ ให้พลังงานแรงมากๆเลยนะคะ ของคุณในแรนดอมนี้นะคะ ไพ่ Awakening นะคะ กระเด็นออกมานะคะ คุณทั้งคู่ต่างคนต่างมา ปลุกกันนะให้ตื่นรู้ทั้งคู่เลยนะคะ ให้มีการหยุดคิดนะคะ ให้มีการเปลี่ยนมุมมองนะคะ ให้มีการแบบรู้จักเสียสละและให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ รู้จักปรับตัวเปลี่ยนแปลง ซึ่ง เป็นไปในทางที่ดีมากๆนะคะ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นเห็นไหมนะคะ คุณทั้งคู่เป็นคู่ของกันจริงๆนะคะ มีความรัก ความเมตตานะคะ ความใส่ใจ นะคะ เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคู่กันจริงๆอ่ะคุณทั้งคู่จะมี เขาเรียก sixth sense นะคะ คุณจะมีสัญชาตญาณรับรู้ได้ว่าคุณทั้งคู่ผูกพันกันนะคะ พบเจอกันก็เหมือนรักแรกพบอ่ะนะคะ อยากจะใจดีมีน้ำใจ ให้แก่กันอยากทำแต่สิ่งดีๆให้แก่กันไม่ได้อยากทะเลาะเลย มาเจอกันเพื่อให้ แต่ละคนน่ะเปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ของกันและกันนะคะ มันเกิดขึ้นเป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไข รักที่บริสุทธิ์ใจ รักที่ปรารถนาดีนะคะ แล้วคุณทั้งคู่ก็จะได้กลับมา reunion กันเนี่ย ถึงเวลาเนี้ยเนี่ยมันถึงเวลาแล้วล่ะที่ คุณคนคุยของคุณอ่ะ คนที่คุณดูอยู่อ่ะ ที่เขามาหายหายหรือเขาเงียบไปหรืออะไรก็ตาม ตอนนี้มันถึงเวลาที่เขาจะได้วนกลับมาแล้วนะคะ แต่ก่อนมันอาจจะแบบ เลื่อนลอยนะคะ ความรักมันดูจับต้องไม่ได้ เหมือนแบบ จะจริงจังก็ไม่จริงจัง ลังเลสับสนจะชัดเจนก็ไม่ชัดเจน เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะ แบบไปเรื่อยๆคุณอาจจะทวงถามหาความ ชัดเจนจากเขาเขาอาจจะผัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวก่อนหรือบ่ายเบี่ยงนะคะ เป็นเพราะว่าช่วงนั้นเขาเองนะคะ น่าจะเหนื่อยล้ากับชีวิตนะคะ อาจจะทำงานหนักเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอ นะคะ ก็เลย อย่างที่บอกมันเหมือนอารมณ์เสีย หงุดหงิดไม่พร้อมเลยกับการที่จะ มีแฟน ไม่พร้อมเลยกับการที่จะ เข้ามาจริงจังกับคุณ รักคุณไหมรักอยากอยู่กับคุณไหมอยากอยู่ แต่ภาระที่เขารับผิดชอบมันเหนื่อยจนบางวันเขาต้องนั่งแบบเนี้ยนั่งฟุบไปกับโต๊ะอ่ะ มันเหนื่อยสาหัสสากรรจริงๆไพ่ถึงได้บอกว่าเขากำลังปรับเปลี่ยนตัวเองปรับสมดุลตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หรือชีวิตนะคะ การกินการอยู่ปรับเวลาชีวิต เพื่อให้ตัวเองได้วนกลับเข้ามาหาคุณ แล้วเขาก็ทำได้ด้วยเห็นไหม ไพ่มาตอกย้ำด้วย6ไม้เท้า Six of Fire นะคะสุดท้ายแล้วความรักของคุณทั้งคู่จะสำเร็จสมหวังเลยนะคะ เพราะคุณเป็นคู่กันเขาจะทำได้นะคะ คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันนะคะ เพราะคุณทั้งคู่เป็นคู่แท้ของกันและกันจริงๆ ต่างคนต่างก็ เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ มาเปลี่ยนแปลงกันและกัน มาปลุกกันให้ตื่นรู้พัฒนาตัวเองนะคะ ให้เป็นคนที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ happy ending มากๆนะคะเนี่ยเดี๋ยวเรามาให้ที่ไพ่ Saint Angel นะคะ บอกคุณเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะคะ ให้ไพ่ นะคะ ช่วยแนะนำคุณใน random นี้นะคะ Faith Emotion Shine ไพ่นะคะออกมาบอกว่าให้คุณนะคะ จงมีศรัทธานะคะ ศรัทธาศรัทธาและความเชื่อมั่นเท่านั้นพลังงานบวกจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จความสุขสมหวังนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ปรารถนาสิ่งใดนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริง คิดทุกวันคิดก่อนเข้านอนก็คิดคิดแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วตื่นขึ้นมาคุณก็จะพบถึงความสุขสดชื่นสดใสเพราะนางฟ้า จะช่วยอำนวยอวยพรนะคะ เกี่ยวกับพรเกี่ยวกับความศรัทธา เกี่ยวกับสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ให้กับคุณ คุณจะรู้สึกใจฟูมีพลังงานชีวิตขึ้นนะคะ อย่าหมดศรัทธานะคะ จงมั่นใจและก้าวเดินต่อไปข้างหน้านะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ให้คิดดีคิดบวกเข้าไว้ไพ่ออกมาเตือนในเรื่องของอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งคุณหรือฝั่งของเขานะคะ ให้ลองสังเกตเรื่องอารมณ์ ให้ระมัดระวังการใช้อารมณ์นะคะ บางที อาจจะ มีอารมณ์ที่ไม่โอเคต่อกัน ก็ควรจะต้องรู้จักหยุด รู้จักพิจารณา รู้จักคิด นะคะ รู้จักปรับปรุงแก้ไขเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในความสัมพันธ์ ซึ่ง emotion ใบนี้เหมือนออกมาตอบโจทย์ของพลังงานของคุณที่มีพลังงานฝ่ายชายอยู่ masculine เลย เพราะว่า ไพ่ย้ำตั้งแต่ไพ่ทาโร่แล้วว่าดูเหมือนคุณน่ะนะจะคิดมากคิดเยอะ คิดวิตกจริต อารมณ์เสียทำงานหนัก ไม่มั่นใจ กับความสัมพันธ์นะไม่มีเวลาให้ เพราะว่า มัวแต่แบกรับภาระมากมายนะคะ เหมือนไพ่ให้คุณใส่ใจ ในอารมณ์ของตัวเอง คอยหมั่นดูพิจารณาว่าตอนนี้เราอยู่ในสภาวะอารมณ์แบบไหน พอเรารู้ว่าเราโกรธหรือเราไม่พอใจ เราก็แค่รับรู้แล้วก็ปล่อยวางมันไปนะคะ พยายามทำตัวเองให้มีพลังงานบวก ให้มีอารมณ์บวก คุณคิดถูกแล้ว คุณตัดสินใจถูกแล้ว คุณมาถูกทางแล้ว และไพ่ก็เน้นย้ำว่าให้คุณนะคะ ใส่ใจในเรื่องอารมณ์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งคุณหรือฝั่งคนที่คุณมาถามถึงนะคะ ให้ดูแลตัวเองในเรื่องของอารมณ์ ปรับอารมณ์นะคะ ปรับความสมดุลนะคะของตัวเองนะคะ แล้วก็คีปพลังงานบวกไว้เยอะๆนะคะ และที่สำคัญเห็นไหม นะคะ เหมือนให้คุณน่ะทำตัวให้มันสดชื่นสดใสนะคะทำตัวเหมือนเด็กๆอ่ะนะคะ บางครั้งอ่ะการที่เราร่าเริงสดใสน่ารักอ่ะนะคะ หรือมีศรัทธาความเชื่อแบบเด็กๆอ่ะเด็กๆจะมีแบบ เหมือนผ้าขาวอ่ะ ที่เมื่อได้รับข้อมูลที่ดีก็จะมีแต่ energy ที่สดใส น่ารักนะคะ ไม่มีอะไรมาอคติเลย ให้คุณน่ะคีปพลังงานแบบนั้นไว้อ่ะเหมือนตอนที่คุณเป็นเด็กๆอ่ะ นะใครมา ทำอะไรดีๆให้คุณคุณก็จะยิ้มรับมีความสุขนะคะ คุณก็จะมั่นใจนะ อย่างเช่นคุณไปนั่งเล่นดนตรีนะคะ ดีดพิณดีดกีตาร์อะไรก็แล้วแต่ นะคะ แล้วมีคนมาชมคุณมีผู้ชมมากมายนะชมคุณในที่โรงเรียน ปรบมือให้เมื่อคุณแสดงจบ คุณก็จะรู้สึกพราวรู้สึกภูมิใจในตัวเอง คุณก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และคุณก็จะเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะเหมือนให้คุณคิดเหมือนตอนเด็กๆนะคะ ที่ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเลยนะคะ ให้ศรัทธาไว้นะคะ และก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะมีเด็กๆเข้ามาในชีวิตคุณในไม่ช้า คุณอาจจะได้เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเด็กๆนะคะ และบางคนบางเคสนะคะ อาจจะมีลูกก็ได้นะคะ เด็กน้อยลูกน้อยกำลังจะมาเกิดกับคุณกับเขานะคะ หรือบางคนบางเคสนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือมีลูกแล้วนะคะ ไพ่แนะนำว่าช่วงนี้ให้คุณน่ะ ใส่ใจดูแลลูกคุณนะคะ เพราะเขาต้องการความรักความอบอุ่นจากคุณนะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำว่าให้คุณน่ะทำบุญเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ บำรุงการศึกษาบริจาคอาหารน้ำเครื่องดื่ม หรือแม้กระทั่งการไป เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กไปกอดเขาไปดูแลเขาไปใส่ใจเขาให้ความรักกับเขา อันนี้ก็เป็นบุญกุศลของคุณ ให้แนะนำเลยว่าคุณในแรนดอมนี้ให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะ และในบางคนบางเคสนะคะ ที่คุณเคยเสีย บุคคลอันเป็นที่รัก ตั้งแต่เยาว์วัยนะคะ เมื่อเหมือนเสียลูกไป นะคะ เด็กน้อยนะคะ เขา นะคะ มาบอกคุณว่าเขาอยู่สุขสบายดีในสวงสวรรค์นะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เขาไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วนะคะ คุณที่เป็นพ่อเป็นแม่ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องห่วงเขานะคะ เขาฝากมาบอกตรงนี้นะคะ ถ้าไม่สบายใจก็ทำบุญนะคะ เกี่ยวกับเด็กๆแล้วคุณจะดีขึ้นนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ หมอรู้สึกว่าคนในแรนดอมนี้เนี่ย มาถามถึงคนที่คุณกำลังคบหาดูใจ มันก็ ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายนอกจากความคิดมากของเขานะคะ หรือของคุณก็ได้ในการตัดสินใจที่เราจะเดินจับมือกันต่อไปไหมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ แต่อย่างที่ไพ่แนะนำให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธา และระวังอารมณ์ตัวเอง อย่าให้อารมณ์ร้ายๆหงุดหงิดมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังทลายนะคะ และทำตัวให้มีชีวิตชีวาเหมือนเด็กเข้าไว้ สดใสเข้าไว้ เชื่อมั่นเข้าไว้ แล้วคุณจะสุขสมหวังนะคะ ยังไงก็ตามหมอก็ขออวยพรให้คุณทุกคนในแรนดอมนี้นะคะ สุขสมหวังในความรัก แล้วก็ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ แล้วพบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ